มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์ฝ่าเบิงฝ่าหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของผีน้อยให้โชคเนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของ แอส มิสเตอร์บอลตกท้ายด้วยแนวทางของเจฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เขา สองตัวบนเนาะจ้ะหกสามสามหกจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของผีน้อยมอบโชคกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานของที่ผ่านมา สิบหก กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะจ้ะ เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต่อแล้วจ้ะซึ่งผีน้อยมอบโชคก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสองตัวที่เพิ่นให้ก็คือ เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ แปดหก แปดศูนย์ และหกศูนย์จ้ะต่อด้วยชุด สามตัวเนาะจ้ะหายไปที่ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ และ แปดหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์ จุดสองตัว เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ แปดหก แปดศูนย์ และหกศูนย์จ้ะแนวทางผีน้อยมอบโชคแคปไปเบิงจดไปเบิงกันนะจ๊ะมักกะฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาให้เบิงแล้วเนาะจ้ะมักกะฝากจัดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะแนวทางชุดต่อไปนั่นก็คือแนวทางของ แอส มิสเตอร์บอลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสามตัวก็ให้มาหกหางพี่น้องนั่นก็คือ แปดห้าสาม เก้าห้าสาม ศูนย์ห้าสาม แปดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม และ ศูนย์ศูนย์สามจ้ะชุดสามตัวเน้นให้ไปที่ แปดห้าสาม กับ แปดศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้แดงๆพี่น้อง แปดห้าสาม และ แปดศูนย์สาม งวดนี้ก็ให้วิ่งไปที่หลักสามเด้อจ้ะชุดสองตัวก็คือ เจ็ดสาม ห้าสาม ศูนย์สาม สี่สาม เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์ห้าจ้ะเน้นให้สองตัวสองหางพี่น้องนั่นก็คือ ห้าสาม และ ศูนย์สาม จ้า แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จ้า มาบังต่อกันที่แนวทางของเจฟองเบียร์คนดังของเฮากันต่อเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เข้าทั้งตัววิ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวบนนะจ้านั่นก็คือหลักหกสองตัวบนหกสามสามหกเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเจฟองเบียร์นะจ๊ะ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะแนวทางของเจฟองเบียร์นะจ๊ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดเก้าจ้ะสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักเก้าชุดสองตัวที่ให้มาก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสองโตอัดเน้นให้ไปที่เก้าห้าชุดสามโตสามห้าเก้า สองเก้าศูนย์และแปดเก้าหนึ่งจ้ะโตอัดนักเน้นพี่น้องเก้าห้า สามห้าเก้า สองเก้าศูนย์และแปดเก้าหนึ่ง ชุดสองโตเก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าสองวิ่งรูดเก้าจ้าแนวทางของเจฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจนได้เบิ่งกันนะจ้ะมากกับฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถได้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณานะจ๊ะทุกแนวทางก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะพี่น้องมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า